สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับทางร้านจะ รีวิวเครื่องกลึงเล็กนะครับ WM210VR นะครับ เป็นตัวนี้นะครับของแถมนะครับ ก็จะมีชุดด้ามมีด7ด้ามนะครับมีดกลึงปอกกลึงปาดหน้านะครับมีดเจาะร่องมีดกลึงเกลียวนอกเกลียวใน มีดขวานนะครับขวานรูในแล้วก็จะมีด้ามประแจให้ทุกด้ามนะครับให้ทุกด้ามของมีดมีเม็ดมีดให้2กล่องนะครับมีเวอร์เนีย1ตัว มีศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับแล้วก็มีหัวจับดอกสว่าน นะครับจะมีจับปลาให้พร้อมนะครับมีชุดเฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิล แล้วก็ตัวนี้เป็นฟันกลับหัวจับ5นิ้ว ประแจแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ1เล่ม นะครับคู่มือ1เล่มแล้วก็มีกล่องเครื่องมือ นะครับกล่องเครื่องมือ1กล่องส่วนตัวเครื่องนะครับการทำงานของเครื่องง่ายๆนะครับเสียบปลั๊กไฟสถานะโชว์ขึ้นทันทีนะครับเราเปิดเครื่องปกติได้เลย นะครับเมื่อเราเปิดเครื่องเครื่องก็ทำงานได้เลยนะครับทีนี้ตัวนี้พิเศษตรงไหนนะครับพิเศษที่มี feed direction นะครับก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ feed อยู่ที่ตรงกลางนะครับก็ตัว feed ก็จะไม่ทำงานนะครับเวลาเราหมุน feed ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับตัว feed direction ก็จะทำงานทันทีนะครับสามารถ forward reverse ได้เลยนะครับสำหรับ feed direction หมุนได้เลยนิ่มนะครับนิ่มมาก โอเคเห็นไหมครับนิ่มมากเลยทีนี้เวลาเราจะเดิน auto นะครับเราก็กด feed เดิน auto ได้ตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมานะครับมีนาฬิกากลึงเกลียวเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับกรณีที่เราเดิน auto นะครับแล้วก็กดสับ auto ได้เลยนะครับพอเราสับ auto เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิด feed direction ได้นะครับจะเปิด feed direction ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนแล้วเปิด feed direction ก็ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายมากนะครับกรณีกลึงมาถึงจุดกำหนดแล้วนะครับเราสามารถที่กดหยุดได้เลยนะครับโดยปิดที่ feed direction จะเดินกลับนะครับแล้วก็กินชิ้นงานกลับแล้วก็ reverse นะครับตัว feed direction ได้เลยตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับใช้งานง่ายมากผมทำให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับใช้งานง่ายจริงๆตัวนี้นะครับเราจะมารีวิวการใช้งานของเครื่องจริงนะครับโดยการกลึงชิ้นงานจริงให้ลูกค้าดูนะครับกรณีที่เราจะยกเลิกนะครับเราจะปิด feed direction นะครับหรือจะยกตัว stopper ขึ้นมาตัวมือโยกนะครับมือโยกขึ้นมายกขึ้นมาเครื่องก็หยุดทำงานทันทีนะครับกรณีที่ตัวเครื่องนะครับมาอยู่ใกล้กับตัวหัวชิ้นงานนะครับเราสามารถที่จะ เปิดฝา cover นะครับขึ้นเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับโอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานจริงของเครื่องดูไปชมกันต่อนี้นะครับ ตัวนี้เดิน auto นะครับกินไปกินกลับ ป้อนชิ้นงานเข้าแล้วก็กินไปได้เลยนะครับ โดยใช้ feed direction ในการปรับตั้งการกินชิ้นงานนะครับ ก็เดิน feed ไป feed กลับตัวนี้นะครับจะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับทำงานได้เร็วขึ้นป้อนชิ้นงานแล้วก็ forward นะครับเดินกินชิ้นงานเข้าไป แล้วก็หยุด feed direction นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีกแล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับ ป้อนไปป้อนกลับนะครับชิ้นงานจะทำงานได้ เร็วขึ้นเยอะนะครับการป้อนชิ้นงานนะครับเราป้อนครั้งละ 2-4 ขีดนะครับ โอเคครั้งนี้ครับเครื่องกลึงเล็กนะครับ ไม่มีข้อกำหนด นะครับตั้งมุมมีดตามที่มีดสามารถตัดเฉือนชิ้นงานได้เลยนะครับป้อนเข้านะครับ ครั้งละ 2-4 ขีดนะครับเดินกินปกติไปได้เลย อันนี้กลึงผิวด้านในนะครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับต้องค่อยๆกลึงไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาหน่อย แต่คุณภาพชิ้นงานนะครับรับประกันได้ หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเงาสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับเงาเงาเลย ทีนี้เป็นงานใหญ่นะครับกลึง test ให้ดูก่อน เงาวิ้งนะครับ ทุกด้าน กินชิ้นงานครั้งละ2-4 ขีดนะครับ ตัวนี้จะกิน ใช้แบบ feed direction นะครับ กินไปกินกลับ ตัวนี้ชิ้นงานโต50 มิลนะครับ ตัวนี้เราเดินแบบ forward ของ feed direction ไปก่อนนะครับ พอสุดทางนะครับ เราก็ปิด feed direction ไว้แล้วก็เดินกลับ โดยป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก 0.2 นะครับ ก็คือ 4 ขีดนะครับ 2 ขีดก็คือ 0.1 นะครับ 4 ขีดก็คือ 0.2 มิลนะครับ ชิ้นงานเดินมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อชิ้นงานเข้ามาใกล้ถึงหัวเครื่องนะครับ เราก็เตรียมตัวปิด feed direction นะครับ ปิด feed direction นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ ป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก 2-4 ขีดนะครับ แล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับ ตัว feed direction นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะเดินผิดทิศทางนะครับเขาจะมีลูกศรบอกไว้นะครับ ว่าเราเดินหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย จะเดินเข้าหรือเดินออกนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวตะขอนะครับเกี่ยวเศษนะครับจะใช้มือดึงนะครับ ใช้มือดึงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเศษบาดมือนะครับ เงาแบบหาที่ติไม่ได้เลยนะครับ เงาวิ้งนะครับ หาที่ติไม่ได้ หลังจากที่เรากลึงตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลึงด้านหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เตรียมปิด feed direction นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผิวตัวด้านหน้านี่เรากลึงเสร็จเรียบร้อย กินงานเข้าไปเรื่อยๆนะครับกินงานเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่เส้นขอบนะครับ เส้นขอบของชิ้นงาน เดี๋ยวผมก็จะปิด feed direction นะครับ ถึงขอบปุ๊บนะครับ เราก็จะปิด feed direction ให้ แบบนี้นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปเดิน feed direction กลับได้เลยนะครับ อาจจะมีสถานบ้างเพราะว่าตัวที่เป็นมุมองศานะครับ มันเข้ามุมฉากพอดีนะครับ มันเข้ามุมฉากพอดี แต่ครั้งต่อไปเราไม่ต้องให้วิ่งชนนะครับ เราไม่ต้องให้วิ่งชน เราแค่เอาไว้ใกล้แล้วก็เดิน manual ต่อได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราเดิน feed direction กลับมานะครับ จนสุดแล้วนะครับ เราก็ปิด feed direction อีกทีหนึ่ง ป้อนชิ้นงานเข้าไปนะครับ2 ขีดถึง 4 ขีดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับจะจับ dimension ของชิ้นงานนะครับ ต้องวัดขนาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะป้อนชิ้นงาน ตัวนี้เราจะกลึงผิวเรียบให้ดูก่อน รับรองผิวมันเงานะครับ อย่างเคสตรงนี้นะครับ จะถึงตรงจุดมุมแล้วนะครับ เราก็หยุด stopper ไว้ก่อน แบบนี้แล้วก็เดิน manual ต่อ พอชิ้นงานออกมานะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สามารถเดินฝีเล็กสั้นเข้าออกได้เลย รอบสุดท้ายนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลย จับวิดีโอแล้ว จับยากอยู่ หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จนะครับทีนี้ในผิวมันสวยนะครับ เงา คุณภาพเกินราคามากนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูผิวชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ หลังจากที่กลึงชิ้นงานเสร็จแล้วทีนี้ diameter 50 มิลนะครับ อย่างเงานะครับ อย่างเงา ชิ้นงานนะครับ หลังจากที่เรากลึงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสวยครับ บอกเลย สวยมาก เงาวิ้งนะครับ คุณภาพเกินตัวจริงๆ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ